ก็เจ็บตาดีวะ เจ็บตา โอ้ย น้ำก็เบิด น้ำก็เบิดเลย มันเป็นเหล้าเลย น้ำเปล่า ขวดก็หลายละบาท คอแห้ง กินแต่เหล้าหลายคอแห้ง ข้อยสิไปอันนั้นแหละมื้อนี้ เขาเจ้านัด บัตรรับของบริจาคเด้ มื้อนี้แหละเด้ วันที่ 23 วันที่ 23 สิงหาคม 2567 เวลา 10.00 น. เป็นต้นไป หากไม่มารับด้วยตนเองถือว่าสละสิทธิ์ เอา ต้องไปด้วยตัวเอง บัตรรับของบริจาค งานทิ้งกระจาดประจำปี 2567 ณ สมาคมพุทธธรรมสว่างสามัคคี พงไพรเกาะ 35 กู้ภัยหลังตลาด เอา 23 นี่ มื้อนี้แหละ จักหน่อยไป ไปผู้เดียว หิวเหล้า มันบ่มีเหล้าเว้ย 3 โมง เอาอันนี้ไปให้เจ้า เอาไปเลยครับ มาตามนัด <laughs> เอาไปเลย แจกเงินนำก็ได้เด้อ <laughs> ไม่ให้ก็จะแจกเงินนำ <laughs> ก็แจกได้ข้าวสารอาหารแห้ง ตังค์ไม่ได้แจก เงินบ่ได้แจก ฮ้อนไปนำ ผมฮ้อน ฮาร์ทบีท 501 510 บ่มีการลำดับ 500 510 ไว้แป๊บเดียว หาคนกันลำดับ แป๊บเดียว ก็เป็นหวัด 510 ปีหนึ่งมีดอกสามเที่ย ปีหนึ่งเขาเจ้าสิมีอยู่สามเที่ย สองสามเที่ย แจกอาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง เหล้าบ่มีแล้ว แจกเหล้าจักลังหนึ่ง ห้วย ดีหลายเติบเลย <laughs> แจกเหล้าจักลังหนึ่ง แต่ไม่มี โอ้ย เก็บอาหารเลย ซองอิหยังบุ เอาไปถิ่มนี่เด้ กูกะเก็บไปถิ่มถังขยะพุ้น มันรก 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 โอ้ พอดีแล้ว บรรยากาศได้ดีได้การอยู่ ครึ้มๆ แหน่จักหน่อย ครึ้มแต่ก็บ่ครึ้มคัก พอดีแหล้ว ฝนบ่ตก